งามๆ เตรียมที่จะเข้าสู่พิธีฉลองนาคในคืนนี้ เวลาประมาณ หลังจากที่ฉัน หลังจากที่ไม่ใช่ฉันเนี่ย หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จประมาณ 1 ทุ่มนะ เราก็จะเข้าสู่พิธีบนห้องประชุมใหญ่ ก็ขอเชิญคณะคุณโยมทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันทุกคนทุกท่าน ท่านอาจารย์พระมหาสมบัติ คุเนสโก เปรียญธรรม 7 ประโยคนะครับ จากอุดรธานี อาจารย์ มมร ขอนแก่น ท่านอาจารย์มหาวิรุธ วิโรจโน เปรียญธรรม 8 ประโยค เป็นอาจารย์สอนสามเณรที่จบ 9 ประโยคอยู่นี่นะโยมนะเนี่ย แต่อาจารย์ได้ 8 ประโยคนะครับ แต่ก็ยังดีกว่าอาตมากับท่านพระครูสุธีจริยวัฒน์รวมกัน 7 ประโยคโยมเอ้ยนะ อันนี้ก็ <laughs> ท่านอาจารย์พระมหาสุประชัย สุภกิจโจ ผอ.